ห้าราศีเปิดดวงการงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟ้าเปิดมีโอกาสก้าวหน้ารับปีมังกร เข้าสู่ปีมังกรธาตุไม้ เป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของระบบการเงินและเศรษฐกิจโลกกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ดวงดาวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะส่งผลให้หลายราศีมีการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาไปในทิศทางที่ดีขึ้น เปรียบเสมือนเป็นแสงสว่างที่ทุกคนรอคอย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ห้าราศีเปิดดวงการงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีโอกาสก้าวหน้ารับปีมังกร ได้แก่ ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ยกให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีของชาวราศีพฤษภ ดวงดาวที่เข้ามาในปีนี้เป็นดวงดาวที่ดี เรียกว่า สิบสอง ปีจะมีแค่ครั้งเดียว ซึ่งส่งผลที่ดีให้กับการทำงานอย่างมาก ปีนี้มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีหลายอย่าง ที่โดดเด่นคือ มีโอกาสเปลี่ยนงานสูงมาก มีความรับผิดชอบที่มากขึ้น ถึงจะมีปัญหาเข้ามาบ้าง แต่ก็มีคนคอยช่วยเหลือเป็นอย่างดี มีผู้ใหญ่เจ้านายรักใคร่เอ็นดู ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม การงานชาวราศีกรกฎปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีแห่งความเจริญก้าวหน้าอีกปีของชาวราศีกรกฎ มีตำแหน่งหน้าที่พัฒนาก้าวหน้าอีกขั้น ช่วงนาทีทองของความเฮงจะเริ่มต้นตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงเดือนสิงหาคม ถ้าปีนี้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาขอให้รีบคว้า เพราะจังหวะของเรื่องราวดีๆจะเข้ามาอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง งานต่างประเทศจะส่งผลดีเป็นพิเศษในปีนี้ ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม การงานจังหวะดวงในปีนี้มีข่าวดีหลายอย่างรออยู่ อันดับแรกคือจะเป็นที่รักใคร่เอ็นดูของผู้ใหญ่เจ้านายมากขึ้น หรือทำการค้าทำธุรกิจก็จะเป็นที่รักใคร่ของลูกค้า มียอดขายเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ตั้งใจไว้ในปีที่ผ่านมาจะสำเร็จเป็นรูปเป็นร่าง แต่ปีนี้ต้องวางแผนงานให้ดีๆ เพราะจังหวะดวงที่ดีจะเข้ามาอย่างรวดเร็ว ถ้ามัวช้ารีรอ โชคลาภที่เข้ามาอาจจะหลุดลอยไป ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ การงานจังหวะดวงช่วงปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หน้าที่การงานมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง มีโอกาสขยับขยายตำแหน่งหน้าที่ดีขึ้น ยิ่งถ้าเป็นงานขาย งานที่ต้องติดต่อเจรจาพบปะผู้คนเยอะๆ เหล่านี้จะส่งผลดีเป็นพิเศษ และปีนี้ยังมีโอกาสที่ดีเข้ามา ต่อยอดให้มีรายได้มากขึ้นด้วย มีโอกาสของการลงทุนใหม่ๆเข้ามาในปีนี้ ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสาม เมษายน การงานชาวราศีมีน มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ หน้าที่การงานจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีตำแหน่งหน้าที่ใหม่ๆเข้ามา โดยเฉพาะงานขาย งานที่ต้องเจรจาต่อรอง การเป็นนายหน้าตัวแทน เป็นอาชีพที่จะเกิดความสำเร็จก้าวหน้าเป็นพิเศษ ยิ่งถ้าขยันขยายงานให้มีเรื่องของออนไลน์เข้ามาร่วมด้วยจะยิ่งดี เพราะปีนี้พระราหูสถิตอยู่ในดวงชะตาไปตลอดทั้งปี ซึ่งพระราหูจะหมายถึงเรื่องของออนไลน์ และปีนี้พระราหูจะส่งผลดีในหลายเรื่อง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ